มือสูงอย่าหลับตาอย่าหลับตา ปาดออก อย่าให้แม่อย่าก้มหลับตาอย่าหลับตา
เย่เย่เป็นเย่ เย่เตะเลยตาไม่บังเตะมันเตะมันมันไม่บังเตะมัน
ใกล้ๆดิ มาได้ใกล้ๆได้ แยกแยก เร็วเร็ว ไปเร็วเร็ว
โน้มตัวไปข้างหน้าอย่าโน้มตัวไปข้างหน้าไม่ต้องกลัวไม่ต้องหันหน้านี่เวลาเขาเตะไม่ต้องไอ้เป็นไม่ต้องคีบน้องแรง
อย่าก้มอย่าก้ม
เตะไปแรงไอ้มัด
เตะอย่างเดียวเตะอย่างเดียวไม่ต้องคีบมัน
ร้อยเตะได้เตะก็ มึงลง
อย่าเอ็นไปก่อนดิเห็นไหมมึงยังไม่ยกขาเลยมึงเอ็นตัวหลบก่อนแล้ว
เนี่ยเตะลงอ่ะ
ก้มใส่เลยก้มใส่เลยไม่ต้องเอ็นตัวหนีไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเตะมันบังหน่อยลองมันบังหน่อยเตะมันหน่อยเตะมันไปเตะมันไปเตะไปเรื่อยๆเร็ว เตะไปไม่ต้องถอย
ออกดิเอาขึ้น
บังให้ได้บังให้ได้บังให้ได้
ไม่มา
บังให้ได้อ่านบังให้ได้ลูกบังให้ได้ยกเร็วๆยกสูงบัง ปึ๊บ นั่นแหละอย่าเอ็นตัวไป
นั่นละ เอาไปใกล้ไป
ขยับไปยกบังอย่าเอ็นตัวไปก่อนดิอ่านอย่าเอ็นตัวโน้มตัวไปหน้า
เดินหน้า ไปเลย
ไม่ได้
ไม่ต้องไปโอ้ไม่ต้องไปโอ้เร็วๆไม่กลัวไม่ต้องไปดิ
ต่อเดินต่อเดินต่อ เอาแล้ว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 
ไม่มีล้อเลยเร็วไม่ต้องไปโอ้
เอาเลยสู้ร้องได้แต่ต้องสู้ต่อ
สู้ดิสู้ดิ
ร้องได้แต่ต้องสู้ต่อ
เนี่ยไอ้ไงวะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปเร็ว
ไกลเด้อ ดีแล้ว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 
โอ้ย โอ้ย เฮ้ยแยกดิจานแยกดิ
โอ้ยสู้ดีแล้วอย่างนี้นะ ร้องไปแล้วสู้ต่อ
เฮ้ยกรรมการสนามแข้งกรรมการสนามแข้ง
ไม่เป็นไรถ้าบอก
ไอ้
ออกแรงๆเลย
ไม่ต้องแรงไม่ต้องแรงมากอ่านออกแรงได้อยู่อันนี้ไม่ต้องแรงมาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคนเท่าเฮ้ยจานแยกดิ
เฮ้ย หันหลังหันหลังหันหลังเร็วเร็วเร็วเดิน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  เร็วเร็ว อย่าหลับตาลูกอย่าหลับตามือยืดออกไป
อ่านไม่กลัวลูกอ่าน
มือซ้ายยืดออกไป บางใกล้ๆบางตัวไปข้างหน้า
บังก่อนเอาบังหันหน้ามานี่หันหน้ามานี่ก่อน ไม่ต้องกลัวยืนเข้าไปใกล้ๆจังหวะดีๆไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องโกรธไม่โมโหนี่เขาสอนเราทั้งนั้น